ก็สวัสดีครับผมพบกันเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะวันนี้ก็ คือเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการ pre-order ผมสินค้า จากทางโอเดนย่าครับก็ ที่เป็นแบบคอลเลกชันนะผมมีทั้งเซต A และเซต B ซึ่งคิดว่าน่าจะเห็นกันมานะเพราะว่า ผมน่าจะได้เป็นคนเกือบคนสุดท้าย เรียกได้ว่าคนสุดท้ายของโลกนี้เลยก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับนี่ครับผมก็กล่องส่งมาที่บ้านเรียบร้อยเลยครับก็นี่ครับเป็นกล่องส่งมาทาง Flash Express นะครับดูข้างในกันดีกว่าว่าตัวเซต A เซต B นั้นจะเป็นยังไงครับผมมาแกะดูกันดีกว่าครับ เปิดกล่องเปิดกล่อง มาแกะครับว่าเซต A เซต B และการห่อยังไงนี่ครับมาแล้วครับผมกล่องแรก นี่ โอ้ รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นกล่องขนาดเล็กๆนะครับผมนี่ครับก็ได้มาทั้งหมด2กล่องด้วยกันนะครับนี่ครับ2กล่องเลย นี่ ด้านหน้ากล่องเดี๋ยวเรามาแกะ ตัวกันกระแทกออกดีกว่านะครับจะได้ดูกันแบบ ชัดๆครับผม ลักษณะกล่องจะเป็นกล่องกระดาษนะครับกล่องกระดาษ คล้ายๆกับกล่องใส่พิซซ่านะครับ ครับก็ พีมา ทั้งหมด2เซตครับเซต A และเซต B ตัวกล่องเนี่ยก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากมายนะครับผมลักษณะกล่องเหมือนกันเลยครับไม่ได้บอกว่า อันไหนคือเซต A อันไหนคือเซต B เรามาแกะดู พร้อมๆกันครับผม มาแกะกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูครับ ว่า ผมขอบอกก่อนนะว่าในเซตนะครับมันจะมีของลิมิเต็ดอยู่ชิ้นหนึ่งคือจะเป็นการ์ด ที่เป็นลายเซ็นของน้าต่อยนะครับผม เรามาดูครับว่าผมจะได้หรือเปล่าเห็นในกลุ่มเนี่ยมีคนได้มานะครับ ไม่รู้ว่า ผมจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่ามาแกะดูนะครับ นี่ ก็ด้านในกล่องนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็จะมีเป็น ขนมโอเดนย่า มาให้อยู่1ถุง นี่ แล้วก็ในจะมีเป็นนี่ครับเป็น ซองการ์ดมาให้อีก อย่างละกล่องละ1ซองครับแล้วก็ อ๋อนี่ครับมีซองการ์ดมาให้กล่องละ2ใบ2ซองเดี๋ยวมาแกะดูนะครับ แล้วก็ มีเป็นนี่ครับอะไรเนี่ยครับ เป็น thank you box เรามาแกะดูครับว่าข้างในคืออะไรครับ อ๋อ นี่ครับผมข้างในกล่องนี้นะครับก็จะมีเป็น นี่น่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็มีพวงกุญแจ แล้วก็ เป็น ตัวต่อเลโก้นะครับ แต่ว่าเป็น พลาสติกนิ่มๆนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ จะเป็นแบบยางลบหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ แล้วก็ อันนี้ผมเป็นลาย เป็นปากกาครับ ถ้าใครจำได้ครับ ปากกาเนี่ยจะแถมใน เป็นโอเดนย่าของโอเดนย่าแต่จะเป็นแบบลายดราก้อนบอลนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลาย คูมะมั้งครับนี่ครับ โอเคกล่องนี้ครับผมก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาแกะ อ๋อ แล้วก็นี่ครับด้านในเป็น แผ่น น่าจะเป็นแผ่น ติดตู้เย็นมั้งครับเนี่ย เป็นแผ่นแม่เหล็กนะครับ เป็นโปเกมอนนะครับผมนี่ เดี๋ยวมาดูครับกล่องนี้ครับจะได้ของเหมือนกันหรือเปล่าครับ โอเคผมก็ได้ของเหมือนกันนะครับผมนี่เป็นพวงกุญแจติดแม่เหล็กแล้วก็นี่แล้วก็เป็น ปากกาแล้วก็มีแผ่นนี่ผมแม่เหล็ก มาให้ก็เป็นลายเดียวกันเลยนะครับ ถัดมาครับผมจะเป็น นี่ขออนุญาตแกะออกมาดูนะครับ เหมือนจะเป็นปฏิทินมั้งครับเนี่ย ผมขอแกะออกมาดูนะครับ มาดูนะว่ามันคืออะไรกันแน่ อ๋อ มันคือเป็นแบบว่า จะเรียกว่าไงครับ เป็นแบบ รูปภาพเป็นโปสเตอร์มาครับ สะสมว่า มีการ์ดอะไรบ้างครับสำหรับเซตนี้เนี่ยครับก็ นี่นะครับก็จะบอกไว้ครับ มีอยู่ทั้งหมด 129 แบบ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ ขออนุญาตเก็บก่อนแล้วก็มีปฏิทินมาให้ด้วยครับนี่ อันนี้ก็ น่าจะเหมือนกันแหละครับผม โอเค ถัดมาก็จะเป็น สมุด สะสมการ์ด นี่เป็นสมุดสะสมการ์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดู อันนี้เป็นเซต ผมไม่แน่ใจนะครับ สีแดงเป็นเซตอะไรไม่ได้เขียนไว้ครับ ผมก็จำไม่ได้ เป็น A มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไม่ A ก็ B ครับ นี่ก็รูปแบบสมุดนะครับผมเล่มสีแดงนี่ ในสมุดก็จะเขียนเป็น วัสดุเนี่ยก็ค่อนเป็นกระดาษนะครับกระดาษแข็งถามว่า น่าจะทนไหม ผมมองว่าถ้าเปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆนะครับตรงนี้ครับ ไม่ทนแน่นอนครับผมแล้วก็ ด้านในก็จะมีเป็นที่ใส่การ์ดมาให้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาแกะดูอีกเล่มหนึ่งครับ น่าจะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แกะออกมาดูแป๊บหนึ่งแต่คิดว่า น่าจะเหมือนกันครับผม นี่ ก็เหมือนกันเลยครับแตกต่างกันตรงสีเท่านั้นเองครับ นี่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไป ดูภาพรวมกันดีกว่าครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามานี่ก็จะเป็น สินค้าผมทั้งหมด ที่ทาง โอเดนย่าครับผมให้เรามานะครับผมก็ได้ทำการ แกะแล้วเปิดออกมาให้ทั้งหมดแล้วครับแล้วก็ คือตอนที่ เขาบอกว่าจะแถมการ์ดมาให้1ชุดนะครับผมไม่แน่ใจว่าที่เขาบอกว่าแถมเนี่ยคือจะอยู่ใน ซองพวกนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามา แกะดูกันดีกว่านะครับผมเริ่มจากซองแรกกันครับมาแกะกันเลย ผมนี่ลืมไปว่ามีคัตเตอร์ นี่ครับผมซองแรก คือด้านในนะครับสังเกตไหมครับจะมีการ์ดมา ให้อยู่5ใบนะครับผมมาดูกันครับว่าเราจะได้อะไรนี่ครับผมก็ ใบแรกครับผม เป็นซุนโกคูนี่ครับเป็น เรียกได้ว่าเป็นการ์ด ปั๊มทองนะครับผมนี่ครับปั๊มทองได้มา1ใบนะครับ ครับปั๊มทองได้มา1ใบ เนี่ยแล้วก็เนี่ยใบที่เหลือยาหยำฉา นี่แล้วก็เป็นผู้เฒ่าเต่านะครับแล้วก็เป็นโกฮันแล้วก็คูลินลินครับผม ก็ได้มาทั้งหมด อยู่5ใบเดี๋ยวเรามาแกะ อีก1ถุงครับจากกล่องเดียวกันนะครับ ในถุงนี้ ได้การ์ดมา1ใบนะครับผม1ใบจริงๆครับ นี่ก็ได้มาเป็น เรียกว่าตัวอะไรครับเนี่ย หมายเลข98นะครับผม ก็ ลายนะครับจะดูแบบแตกต่างไปนิดนึงครับผมนี่ก็เป็นการ์ดทั้งหมดนะครับของเล่มสีเหลืองนี่ทั้งหมด ครับ6ใบนะครับผมได้การ์ดทองขอบทองมา1ใบ โอเค เรามาแกะอีกซองหนึ่งครับ นี่ เรามาลุ้น ซองนี้กันดีกว่าครับ เนี่ยไม่ต้องสวยกันนะครับ ในซองนี้ใบแรกที่ได้มาไม่ใช่การ์ดทองนะครับผม ธรรมดาธรรมดาธรรมดา อ๋อนี่ครับ ขอบทองเป็นใบสุดท้ายนะครับผม นี่ถามว่าสวยไหม ผมมองว่าแบบเดิมสวยกว่าเพราะว่าแบบเนี้ย มันดูแล้วมันลายตาครับ มันดูแล้วมันดูยากนะครับ อันนี้ก็เหมือนได้มาแบบทั้งแก๊งเลยนะครับเนี่ย นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับใบ สุดท้ายในห่อนี้ครับ นี่ ใบสุดท้ายครับผมแต่ว่าเป็นการ์ดซ้ำ ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับขนาดเป็นกล่อง box set นะครับยังได้การ์ดซ้ำมาอีกครับ ทำกันได้ลงคอ โอเคสรุปแล้วการ์ดทั้งหมดที่เราได้ไม่มีการ์ดใบไหนที่เป็น ลายเซ็นนะครับสรุปแล้วเนี่ยเราได้การ์ดซ้ำมาเนี่ยครับ1 2 3 ใบ ซึ่ง มันน่าจะรับประกันนะครับว่า จะไม่ใช่การ์ดซ้ำซึ่งมันก็เป็นการ์ดซ้ำ ฉะนั้นแล้วก็ถือว่า ผิดหวังเหมือนกันนะครับผม ไม่แน่ใจนะครับตอนที่ ดูที่ขายเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ซ้ำนะครับแต่ทำไมผมได้การ์ดซ้ำอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้อง ใครที่ได้การ์ดเหมือนกันนะครับลองมาคอมเมนต์บอกนะครับว่าได้การ์ดซ้ำเหมือนผมหรือเปล่า ก็มาคอมเมนต์บอกกันเดี๋ยวผมจะไปดูทีหลังครับว่าตอนที่สั่งเนี่ย ว่าเซ็ตนะครับมันจะรับประกันแน่นอนว่าจะได้การ์ดใบนี้แต่ว่าทำไมผมได้ซ้ำตั้ง3ใบนะครับผม โอเค ก็ทั้งหมดในกล่องก็ แกะออกมา ก็ครบหมดแล้วนะครับผมสำหรับการ์ดเนี่ยผมก็ยังมีไม่ครบนะครับตอนนี้กำลังหาอยู่แล้วก็ เซเว่นแถวบ้านก็ไม่มีของเลยนะครับผมไปตามหา ผ่านมาเกือบๆเดือนกว่าๆก็ไม่เจอของเลยนะครับ ก็ คงต้องรอกันต่อไปครับสำหรับเซเว่นสาขาใกล้ๆบ้านผม แต่ที่อื่นเนี่ยผมเห็นก็ของเยอะนะครับ บางที่เนี่ย มีแบบเป็นลังหนึ่งเลยนะครับ ซึ่ง โห ผมมามองดูทำไมของมันไม่กระจายกันแบบแต่ละพื้นที่ครับ คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมทางโอเดนย่าไม่อะไรกับเซเว่นแล้วก็บอกให้กระจายสินค้าให้มันทั่วถึงหน่อยครับ เพราะว่าสินค้าเนี่ยมันไม่ทั่วถึงเลยนะครับผม โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม นี่ก็คงต้องขอตัว ลาแล้วครับผมไปแล้วครับไปเจอกันครับ สวัสดีครับ